สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวันที่ 15 สิงหาคมที่เรียกว่ากวังบกจรในภาษาเกาหลีนะคะ เป็นวันสำคัญมากๆของทั้งเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้เลย ที่เขาได้อิสรภาพคืนมาจากการปกครองของญี่ปุ่นนานถึง 35 ปีเนี่ย ตั้งแต่ 1910 ถึง 1945
ใช่ครับคำว่าควางบกนี่ความหมายดีมากเลยนะครับ มันแปลว่าการคืนแสงสว่าง ก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการได้อิสรภาพ ได้ความหวังกลับคืนมา วันนี้เราเลยจะลองมาสำรวจประวัติศาสตร์ ความรู้สึกของคนในช่วงนั้นกันดูนะครับ ผ่านมุมมองอย่างภาพยนตร์ แล้วก็อาจจะโยงมาถึงปัจจุบันด้วยว่า เอ๊ะทำไมสถานการณ์การแบ่งแยกมันยังอยู่
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มที่หนังก่อนเลยไหมคะ มีข้อมูลจาก Lemon 8 ที่เราดูกันมา เขาบอกว่าหนังเกาหลีหลายเรื่องเลยนะ ทำหน้าที่เหมือนเป็นจดหมายเหตุมีชีวิตเลย บันทึกทั้งความเจ็บปวด ความหวัง ความกล้าหาญของคนยุคนั้นไว้หมดเลย
ใช่ครับ คือมันไม่ใช่แค่บันทึกเหตุการณ์ไง แต่มันบันทึกจิตวิญญาณเลยแหละ จิตวิญญาณการต่อสู้ อย่างหนังหลายเรื่องที่น่าสนใจเช่น The Battle Road to Victory ที่มีคุณยูเฮจินกับรยูจุนยอ หรืออย่าง Assassination ที่มีจันจิเขียนอีจองแจนะครับ หนังพวกนี้มันทำให้เห็นว่า เออการต่อต้านมันมีหลายรูปแบบมากเลยนะ
จริงด้วยค่ะ ไม่ใช่แบบเดียวเลย มีตั้งแต่ชาวบ้านธรรมดาลุกขึ้นสู้
ใช่ครับ ไปจนถึงแบบปฏิบัติการลับซับซ้อนมาก ๆ ของนักสู้เพื่ออิสรภาพ
เหมือนที่เห็นในเรื่อง Anarchist from Colony ที่อีเจฮุนเล่นใช่ไหมคะ อันนั้นก็จะเป็นแนวต่อสู้ทางความคิดอุดมการณ์
ถูกต้องครับ อันนั้นเป็นเรื่องของพักยอ นักเคลื่อนไหวคนสำคัญ
แล้วก็มี The Age of Shadows อันนี้มีซงคังโฮ กงยูด้วย อันนี้จะออกแนวสายลับหน่อยๆไหมคะ แบบชิงไหวชิงพริบ
ใช่เลยครับ เรื่องนั้นจะเน้นสงครามสายลับ การแฝงตัว คือมันเข้มข้นมาก หนังพวกนี้มันเลยสะท้อนมิติที่ซับซ้อนของการต่อสู้เพื่ออิสรภาพได้ดีจริง ๆ แล้วก็อย่างที่มีคนใน Lemon 8 อย่างคุณจันเพนคุณธนพรเขาให้ความเห็นไว้อะนะครับ ว่ามันช่วยให้คนรุ่นหลังแบบเราๆเนี่ยเข้าใจจริง ๆ ว่าอิสรภาพมันไม่ได้มาง่าย ๆ ต้องแลกด้วยอะไรมาบ้าง
อืม ไม่ใช่แค่เรื่องในหนังสือเรียนจริง ๆ ค่ะ แต่พอได้อิสรภาพมาแล้วเนี่ยคำถามใหญ่เลยก็คือทำไมเกาหลีเหนือกับใต้ถึงยังรวมกันไม่ได้สักที ทั้งๆที่ก็น่าจะเป็นเป้าหมายร่วมกันมาตลอด มีข้อมูลจาก Creatrip ชี้ให้เห็นเลยว่า ความต่างทางเศรษฐกิจมันโอ้โหมหาศาลมาก อย่าง GNI ต่อหัวปี 2018 เนี่ย เกาหลีเหนือประมาณ 1.43 ล้านวอน เกาหลีใต้ 36.79 ล้านวอน ต่างกันเกือบ 26 เท่าเลยนะคะ
ครับ ความต่างทางเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ที่อาจจะซับซ้อนกว่านั้นคือปัจจัยภายนอกครับ Creatrip เขาวิเคราะห์ไว้น่าสนใจว่า การรวมชาติเกาหลีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นผลดีกับมหาอำนาจบางประเทศเท่าไหร่
หมายความว่ายังไงคะ ใครบ้างคะที่ไม่ค่อยอยากให้รวม
จีน รัสเซีย แล้วเกาหลีใต้ก็เป็นตลาดซื้ออาวุธรายใหญ่ด้วย ถ้าเกาหลีรวมกันปุ๊บ เหตุผลพวกนี้มันก็จะลดลงไปไงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วจีนล่ะคะ จีนว่ายังไง
จีนเองก็คงไม่ค่อยอยากให้กองทัพสหรัฐขยับมาใกล้ชายแดนตัวเองมากขึ้นหรอกครับ แล้วตอนนี้จีนก็ได้ประโยชน์จากทรัพยากรในเกาหลีเหนืออยู่พอสมควรด้วย
แล้วญี่ปุ่นล่ะคะ มีส่วนไหม
ญี่ปุ่นนี่ก็กังวลเรื่องการแข่งขันทางเศรษฐกิจเป็นหลักเลยครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าแรงงานทรัพยากรจากเกาหลีเหนือ มารวมกับทุนเทคโนโลยีของเกาหลีใต้ โอ้โห จะกลายเป็นคู่แข่งทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะ แล้วการมีภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือ ในมุมมองญี่ปุ่นนะ ก็เหมือนเป็นข้ออ้างให้ญี่ปุ่นเสริมกำลังทหารตัวเองได้ด้วย
โอ้โห เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนกับว่าคาบสมุทรเกาหลีกลายเป็นจุดที่ผลประโยชน์ของมหาอำนาจมาชนกันพอดี ทำให้สถานการณ์มัน ขยับยาก แม้ว่าจริงๆ คนเกาหลีเองอาจจะอยากรวมชาติกันมากแค่ไหนก็ตาม
นั่นแหละครับ คือประเด็นสำคัญเลย สถานการณ์มันเหมือนถูกแช่แข็งเอาไว้ด้วยสมการอำนาจระหว่างประเทศนะครับ การจะเปลี่ยนแปลงอะไร มันกระทบไปหมด
ความซับซ้อนทั้งประวัติศาสตร์การเมืองแบบนี้ มันก็ส่งผลต่อตัวตน อัตลักษณ์ของชาติเขาอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งเรื่องหนึ่งที่สะท้อนวัฒนธรรม อัตลักษณ์ได้ชัดมาก ก็คือเรื่องภาษาที่ตอนนี้คนทั่วโลกก็สนใจกันมากจากกระแส Korean Wave
ใช่เลยครับ การเรียนภาษานี้เหมือนเปิดประตูไปสู่ความเข้าใจวัฒนธรรมประวัติศาสตร์เขาเลยนะ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งของไทยเรานี่แหละครับ น่าสนใจมาก เขาพบว่าการสอนภาษาที่เน้นให้เอาไปใช้สื่อสารได้จริงในชีวิตประจำวันเนี่ย มันช่วยเพิ่มความมั่นใจในการพูดภาษาเกาหลีได้จริง ๆ นะครับ ค่าเฉลี่ยความมั่นใจสูงถึง 82.40%เลย
โอ้ ดีจุงเลยค่ะ การเรียนแบบนี้ช่วยสร้างความมั่นใจ มันก็ทำให้เราเชื่อมต่อกับวัฒนธรรมเขาง่ายขึ้น อย่างเรื่องระดับความสุภาพในภาษาเกาหลี ที่มีลงท้ายซึมนิดาโย อะไรแบบนั้นนะคะ ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆ ที่สะท้อนวัฒนธรรม โครงสร้างสังคม การให้ความเคารพได้ชัดเจนเลย
ถูกต้องครับ ภาษากับวัฒนธรรมนี่มันแยกกันไม่ออกจริง
สรุปแล้วนะคะ วัน광복절 15 สิงหาคมเนี่ย แม้จะเป็นวันฉลองอิสรภาพที่น่ายินดี แต่ขณะเดียวกัน มันก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจถึงบาดแผลของการแบ่งแยกที่ยังคงอยู่ แล้วก็มีความซับซ้อนของการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากจริง ๆ
ๆ ครับ ภาพยนตร์ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อม ให้เราเข้าใจอารมณ์ความรู้สึก เรื่องราวในอดีตได้ดีมาก แต่ในปัจจุบันก็ยังมีความท้าทายใหญ่หลวงรออยู่ เรื่องการรวมชาติที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่คนเกาหลีเท่านั้นแล้ว
ค่ะคำถามทิ้งท้ายให้เราลองไปคิดกันต่อ อาจจะเป็นว่าเมื่อมองจากทั้งแรงกดดันภายนอก แล้วก็ความแตกต่างภายในที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย อนาคตของคาบสมุทรเกาหลีจะเป็นยังไงต่อไป แล้วการที่เราเข้าใจอดีตอย่างลึกซึ้ง มันจะช่วยกำหนดอนาคตที่ว่านี้ได้บ้างไหม
Q&A นะคะพี่อยากสอบถามค่ะต้องเริ่มต้นยังไงคะในการจำข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะอันนี้หมิวก็จะเล่าจากประสบการณ์จริงหมิวนะคะหมิวแนะนำนะคะหนังสือข้อสอบที่ออกบ่อย300ข้อนะคะเล่มสีฟ้านี่ค่ะจำในเล่มนี้ได้หมดพี่ก็จะตอบได้เพราะมันคัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงหมิวแนะนำหนังสือเล่มนี้ค่ะเพราะว่ามันมี MP3 ให้ฟังค่ะมี MP3 เสียงคนเกาหลีให้ฟังค่ะมันก็จะมีทั้ง5หมวดนะคะแล้วก็มีอ่านบทความด้วยอ่านบทความก็จะมี MP3 ครบจบที่เดียวค่ะเริ่มต้นหมิวนะหมิวก็ได้หนังสือนี้มาเนาะแต่ว่ามันเสียอย่างเดียวไม่มีภาษาไทย ถ้าใครอยากเข้าใจมากขึ้นว่าโจทย์นี้เขาถามอะไรก็มีแปลไทยให้นะคะมีแปลไทยให้ค่ะเริ่มต้นเนาะหมิวก็จะจด point สีแดงก็คือ point มันใช่ไหมหมิวก็จะจด point จดคำตอบแล้วหมิวก็จะฟัง MP3 ในหนังสือเนี่ยหมิวทำลงหมิวฟังตลอดเลยค่ะ MP3 เนี่ยเดี๋ยวหมิวจะเปิดให้ดู
송절입니다. 송절입니다. 국회 의사당입니다. 국회 의사당입니다.
เนี่ยหมิวก็คือแบบว่าหมิวจะฟัง MP3 ตลอดเลย
서울 여의도입니다.
เนี่ยก็คือหมิวจะฟัง MP3 ในหนังสือค่ะฟังจนกว่าหมิวจะจำได้
입니다.
เนี่ย
4대 선거 원칙 중 국민으로서 일정한 나이가 되면 누구나 선거권을 가질 수 있는 것을 무엇이라고 합니까?
교통선거입니다.
4대 선거 원칙 중 누구에게 투표했는지 투표자 이외는 알 수 없도록 한 제도는 무엇이라고 합니까?
비밀선거입니다.
พอจำได้แล้วแต่ว่าใน MP3 มันจะเรียงข้อ1ข้อ2ข้อ3ใช่ไหมคะถ้าเราอยากให้จำแม่นๆหมิวก็ให้โอป้าหมิวนะสามีหมิวนะสลับข้อ เนี่ยก็คืออันนี้เสียงโอป้าหมิวนะคะนี่เป็นเสียงสามีหมิวเป็นเสียงโอป้าหมิวก็คือตั้งแต่เริ่มต้นหมิวก็จะให้โอป้าหมิวสลับข้ออย่างเช่นวันนี้หมิวจำข้อ1ถึงข้อ4หมิวจำข้อ1ถึงข้อ4หมิวก็จะให้โอป้าหมิวนะหรือสามีหมิวนะสลับข้ออย่างเช่นแกจะเอาข้อ3ขึ้นก่อนข้อ4ขึ้นก่อนข้อ2ขึ้นก่อนว่าจำได้หรือเปล่าถ้าจำไม่ได้แกไล่ให้ไปจำใหม่ค่ะเอาอย่างนี้เลยหมิวก็ให้โอป้าหมิวซ้อมให้ทุกวันทุกวันซ้อมบ่อยๆฝึกฟังบ่อยๆค่ะเนี่ย
정부는 국민당 가는 우리는 의인입니다.
อันนี้คือสลับข้อเนี่ยหมิวก็สลับข้อ
명칭은 무엇입니까?
나 좋아, 진짜 왜 나 좋아요?
우리나라 정식 국가 명칭은 무엇입니까?
대한민국입니다.
3월 1일, 7월 17일, 8월 15일 꼭 해야 할 일은 무엇입니까?
태극기를
เนี่ยหมิวยังจำได้เลยแรกๆข้อ1ถึงข้อเนี่ยข้อ1ถึงข้อ37เนาะก็คือหมิวจะค่อยๆจำค่ะค่อยๆจำก็คือข้อ1ถึงข้อ37หมิวก็จะให้โอป้าหมิวสลับข้อถามว่าหมิวจะจำได้หรือเปล่าข้อไหนที่จำไม่ได้ก็ไปจำ point แล้วก็คำตอบมาอีกรอบนึงจำ point ให้มันแม่นๆนะคะ การสอบตรงขอสัญชาติเกาหลีนะคะก็คือจับ point ในโจทย์นั้นๆให้ได้ค่ะเนี่ยอันนี้หมิวยังจำได้เลย
นี้
เนี่ย
휴겨딘
อันนี้หมิวให้โอป้าหมิวแกสลับข้อถาม
จำพอยโจทย์เมื่อก่อนเนาะหมิวก็จำโจทย์ยาวๆเลยจำโจทย์ยาวๆก็คือแรกๆนะคะหมิวไม่รู้ว่าต้องจำอย่างไรหมิวก็จำทั้งโจทย์เลยค่ะแต่พอหมิวได้ปรึกษาคนที่เคยสอบผ่านนะคะพี่เขาบอกว่าเราต้องจำแค่ point สำคัญในโจทย์มันจะมี point สำคัญที่ให้เราจำเราจำเฉพาะตรงนั้น
เนี่ย point จำแค่ point
แล้วก็จำคำตอบไม่ต้องจำทั้งโจทย์อันนี้ก็คือขอบคุณมากๆนะคะพี่ เฟซช้อปปิ้งตามสั่ง
ต้องขอบคุณแกมากเลยแกแนะนำเพจเวียดนามให้หมิว
เขาสอบผ่านแล้วเรียบร้อย
แกแนะนำเพจเวียดนามให้หมิวหมิวเลยไปสั่งหนังสือกับเพจเวียดนามมาเหมือนเปิดโลกอีกหนึ่งไปเลยแบบเมื่อก่อนหมิวคิดว่ามันยากไงเมื่อก่อนหมิวจำทั้งโจทย์เนาะหมิวคิดว่าหลายคนอาจจะเข้าใจยากเหมือนหมิวเนาะหมิวจำทั้งโจทย์เลยหมิวคิดว่าโอ้ทำไมมันยากจังที่ไหนได้มันจำแค่ point มันต้องขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะที่แนะนำให้หมิวเนี่ยหมิวก็ไปซื้อหนังสือเข้ามา
มันเพิ่มความจำได้เยอะมากเลยไม่เหมือนฟังแบบคลิปเสียงเนาะฟังเฉพาะคลิปเสียงอย่างเงี้ยบางครั้งเราไม่จำนะคะแต่เราพูดคุยตัวต่อตัวให้โอป้าแกติวให้แบบว่าให้แกอ่านคำถาม ต้องตั้งใจบอกตัวเองนะบอกตัวเองเหมือนอาจารย์เบียร์คนอื่นทำบอกนะคะ มันมีเหตุและมีผลอยากสอบผ่านเราต้องมีเหตุและมีผล แรงมากเลยเหรอ ไปไกลเลยนะคะเดี๋ยวไกลๆฝึก
우리나라의 정식 국가 명칭은 무엇입니까?
대한민국입니다.
태극기 4개의 의미는 무엇입니까?
เนี่ยเขาเนี่ย
전을 하는
แรกๆหนูจะบอกนะแรกๆมันก็เป็นติดๆขัดๆเนี่ยแรกๆเลยที่หนูเริ่มจำแรกๆเลยเนี่ยซาอุยมีมูซุมิกาเนี่ยแรกๆมันก็ติดๆขัดๆวันแรกเนาะวันที่2ก็เริ่มชินวันที่3ก็เริ่มชินวันที่5นี่รวดเร็วเลยเนี่ยมันต้องฝึกฝึกฝึกฟังซ้ำๆนะคะเราต้องฝึกฟังทุกวันนะคะถ้าวันไหนเราหยุดฟังเราจะขี้เกียจไปเลยค่ะแต่ว่าหมิวนะมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการที่จะสอบสัญชาติให้ผ่านเพราะว่าหมิวนะหมิวไม่อยากไปต่อวีซ่าทุกปีทุกปีนะคะนี่เนาะหมิวก็ตั้งใจนะถ้าใครตั้งใจนะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆนะคะถ้าเราตั้งใจสักอย่างยังไงมันก็ทำได้ค่ะลุยค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ